ใครเจอเราคนนั้นโชคดี นี่คือคุณแม่บุญเรือน โตงบุญเติม ถ้าหากเราจะพูดถึงฆราวาสที่มีพลังจิตสูงๆ มีเรื่องราวเกี่ยวกับอิทธิฤทธิ์มากๆ คุณแม่บุญเรือน โตงบุญเติม ถือว่าเป็นฆราวาสเพศหญิงที่มีพลังจิตสูงมากจริงๆ ในเรื่องราวของท่านนั้นมีเรื่องราวตั้งแต่เรื่องการแสดงฤทธิ์วาจาสิทธิ์ แล้วก็เรื่องการรู้วาระจิต จนกระทั่งการอธิษฐานจิตให้ต้นมะม่วงต้นเล็กๆ ออกดอกภายในชั่วข้ามคืน ในส่วนของพระอริยะ ซึ่งได้มีโอกาสพบกับคุณแม่บุญเรือน หลวงปู่ฝั้นอาจาโร ซึ่งเป็นศิษย์เอกของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนั้น ก็ได้เคยกล่าวถึงคุณแม่บุญเรือนโตงบุญเติมว่า อุบาสิกาท่านนี้ประเสริฐยิ่งนัก อำนาจจิตหรือก็แก่กล้ามาก ขนาดพระสายกรรมฐานอย่างเรา ก็ยังไม่แน่ว่าจะเอาท่านลงอยู่มือ หรือบารมีถึงท่านหรือไม่ ส่วนหลวงปู่คำพันธ์โคสปัญโย แห่งวัดธาตุมหาชัยจังหวัดนครพนมนั้น ก็ได้กล่าวถึงคุณแม่บุญเรือนด้วยเช่นกัน แม่หญิงท่านนี้ไม่ได้เป็นแม่ชี เป็นฆราวาสผู้เคร่งในศีล แตกฉานในฤทธิ์อภิญญา เข้าฌานสมาบัติได้ ผู้หญิงคนนี้สร้างพระพุทโธน้อย จิตแม่หญิงคนนี้มีฤทธิ์มาก เมื่อใกล้จะละสังขารไปแล้ว จึงสำเร็จอรหันต์ ก่อนละสังขารทรงภูมิอนาคามี นี่คือคำกล่าวของหลวงปู่คำพันธ์โคสปัญโย แห่งวัดธาตุมหาชัย จังหวัดนครพนมนั่นเอง คาถาบูชาพระศิวลีของคุณแม่บุญเรือน โตงบุญเติมว่าดังนี้ ตั้งนะโมสามจบ จากนั้นจึงว่า ณชาลีติ ฉิมพาลีจะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา พระวันตุเม